สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้สู่รถบ้านนะคะ มีรถเข้าใหม่คันหนึงค่ะ เป็น Toyota vios ค่ะ คันนี้ปี 05 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปี 05 เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าตัว E นะคะ เป็นเครื่อง1,500ค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ขับทางไกลสบายค่ะคันนี้นะคะ แม็กรอเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะยางดีนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ ภาษีปี 68 ค่ะ ดูสีรอบๆคันกันนะคะ สีสันสวยงามค่ะคุณลูกค้า สีหลังคาไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota vios นะคะปี 05 ตัว E นะคะ เครื่อง1,500กระจกไฟฟ้านะคะเกียร์ออโต้นะคะ มี ABS Airbag นะคะคันนี้ เป็นเบาะหนังขอโทษทีค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ขับทางไกลสบายนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะคันนี้ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ประตูไม่มีตกนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ แอร์เย็นนะคะ ขับทางไกลสบายค่ะคันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นเครื่อง 1.5 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ รวมๆแล้วโอเคเลยนะคะ หล่อค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ เป็น vios ปี 05 ค่ะ แม็กหล่อนะคะคันนี้ ประตูไม่มีตกเลยค่ะ คุณลูกค้า เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างโอเคเลยนะคะ ขับทางไกลสบายนะคะ เรา test มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้เลยนะคะ ดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ มี ABS Airbag นะคะคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เบาะด้านคนขับปรับขึ้นลงได้นะคะ ใครสนใจนะคะ จะรับเอาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็น vios ปี 05 เครื่อง 1.5 ตัว E นะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ ทดลองขับได้อยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ โทรมาที่ 0989767055 ได้เลยค่ะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ